สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thanyanyont นะครับ วันนี้พวกเราทีมงาน Thanyanyont PNT นะครับจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าผมเอ่ยชื่อขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ นั่นก็คือ Honda Wave 110 นะครับ รถรุ่นนี้นะครับจะถูกวางจำหน่ายนะครับในตลาดเมืองไทยนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากผู้ใช้นะครับมาอย่างยาวนานนะครับ พิสูจน์จากยอดขายอันดับหนึ่งนะครับมาอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะครับพวกเราทีมงาน Thanyanyont จะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกนะครับ 4 เหตุผลที่นะครับทุกคนตัดสินใจซื้อเวฟ110 กันนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
เหตุผลข้อที่ 1 ครับ ทนทาน มีคำวลีสุดฮิตคำหนึ่งครับว่าขี่เวฟ110แล้วจะอยู่ยงคงกระพันอันนี้เรื่องจริงครับ พิสูจน์มาแล้วอย่างยาวนาน เพราะเขาใช้เครื่องยนต์ใหม่ขนาด 110 ซีซี พร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI 5.5 เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพ แรงบิดสูง แข็งแรงทนทาน ตอบสนองได้ดั่งใจ เพิ่มระยะชักให้ยาวขึ้น กำลังอัดมากขึ้นกำลังอัดที่มากขึ้นเนี่ยส่งผลทำให้แรงบิดมากขึ้นในรอบที่ต่ำนะครับ เพิ่มทางเดินน้ำมันนะครับ หล่อลื่นที่ฝาครอบวาล์วช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วน ได้ดียิ่งขึ้นครับ และปรับความตึงของตัวดันโซ่ราวลิ้นใหม่ ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้ไหลลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มหัวฉีดน้ำมันเครื่องนะครับที่ใต้ลูกสูบนะฮะเพื่อที่จะช่วยลดแรงเสียดทานนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนในห้องเผาไหม้ได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีปั๊มน้ำมันเครื่องใหม่นะครับที่ช่วยสร้างแรงดันน้ำมันเครื่องให้คงที่เพียงพอต่อการหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ครับ และใช้สปริงคลัตช์ใหม่แบบขดลวดนะฮะเพื่อรองรับกำลังของเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นนะครับ ส่งผลให้รถเนี่ยแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นครับ จุดที่สำคัญในการออกแบบคือทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย ทนทานมากยิ่งขึ้นนะฮะ ผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจึงไว้วางใจนะครับที่จะเลือกใช้เวฟ110นะฮะเพราะเครื่องยนต์เนี่ยถูกออกแบบมาให้ ทนทานมากขึ้นนั่นเองครับ เหตุผลข้อที่ 2 ครับ ประหยัดน้ำมันคุ้มค่า แน่นอนครับ เรื่องประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงต้องยกให้เวฟ110 ครับ ซึ่งพิสูจน์จากเสียงของผู้ใช้งานจริงครับ เขาใช้เครื่องยนต์ขนาด 110 ซีซี พร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI สเต็ปที่ 5.5 ครับ ได้ทำการปรับองศาการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะ จากเดิมเนี่ยบริเวณก้านวาล์วครับ เป็นทางเข้า ID ที่ห้องเผาไหม้โดยตรงนะครับทำให้ส่วนผสมของ ID เนี่ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ช่วยให้การเผาไหม้ได้หมดจดนะฮะ เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพทำให้รถเนี่ยแรงขึ้นนะฮะ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับทำความประหยัดน้ำมันได้สูงสุดที่ 76.9 กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ เหตุผลข้อที่ 3 ครับ สะดวกสบาย ความสะดวกสบายในการใช้สอย เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะเขาออกแบบดีไซน์ได้สวยงามฮะ ทันสมัยปราดเปรียวคล่องตัวขี่ง่ายครับ โดดเด่นทุกมุมมองนะฮะเขาออกแบบถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยให้มันขนาดใหญ่ขึ้นครับ ให้ผู้ใช้เนี่ยมีความสุขกับการเดินทางได้ไกลมากขึ้นฮะ กับความจุถังน้ำมันขนาด 5 ลิตรครับ วิ่งได้ไกลขึ้นใช้งานต่อเนื่องได้นานขึ้นครับ เติมน้ำมันเต็มถัง 5 ลิตรเนี่ยขี่ไกลถึง 384.5 กิโลเมตรเลยทีเดียว และยังมีกล่อง U-Box เก็บของขนาดใหญ่ฮะ ใส่ของและสัมภาระได้เยอะขึ้นครับ ขนาดความจุ 10 ลิตรนะฮะ และยังออกแบบโครงตัวถังใหม่ให้มีน้ำหนักเบา ทำให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น ขี่สบายมากยิ่งขึ้นครับ เหตุผลข้อที่ 4 ครับ ราคาไม่แพง จุดนี้แหละที่ครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนานครับ เพราะประโยชน์ใช้สอยคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานทนทานไม่ค่อยงอแงครับ เครื่องยนต์สมรรถนะดีและประหยัดน้ำมันมากๆ เทคโนโลยีที่ติดรถมาได้เยอะคุ้มครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือค่าบำรุงรักษาที่ถูกมากๆครับ อะไหล่หาง่ายมีศูนย์บริการครอบคลุมทุกพื้นที่ฮะ แล้วเวลาขายต่อเนี่ยราคาไม่ตกด้วยนะครับ ราคารถใหม่เนี่ยถือว่าจับต้องได้ฮะ เข้าถึงได้ทุกกลุ่มอาชีพครับ รายได้น้อย รายได้มาก สามารถออกเวฟ110ไปใช้งานกันได้อย่างสบายๆครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 4 เหตุผลที่พวกเราทีมงาน Thanyanyont PNT นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆที่ ตัดสินใจซื้อเวฟ110นะครับ ใช้ หลักเกณฑ์นะครับ เหตุผลข้อใดนะครับ ใน 4 ข้อนี้ก็ลองมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ซื้อรถถูกใจมั่นใจบริการต้องธานยานยนต์เท่านั้นครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ